cap เลยท่าน มา cap ตัวใหม่มา ใช้ตัวใหม่ทั้งหมดนะครับ ฝาครอบมาเอ้าท่านต่อเลยเดี๋ยวบอกต่อตามเดิม เอา cap เสียบตามสายกัน
เนี่ยไม่ใส่
เสียบนั่นตามสีข้างบนนั่นนะ เอาเปลี่ยน cap ตัวใหม่นะครับตัวที่มากับคอมเพรสเซอร์นะครับ ใส่เลยนี่โอเคเสียบเลยท่าน อันนี้กด run นะฮะนี่สตาร์ทนะครับ โอเค เสียบไอ้นั่นกันล็อก cam กัน ล็อก cam กัน cam ยาวมีเกียร์ปล่อยหนึ่งตัวนะเสียบ กลับด้านกลับด้านกลับด้านมันล็อกแค่นี้ ล็อกแค่นี้ครับ ได้ไหม
ล็อกแล้ว
มันอยู่ท่าไหนอ๋อท่า มันขึ้นบนเนี่ยเมื่อกี้อยู่ท่านี้ป่ะ อะไรนะ เกียร์ปล่อยกันท่านขึ้นเกียร์ปล่อย
พวงไปไหนไม่ได้
อ้าว ใช้อยู่คนเดียวนะท่าน ล็อกแคป ไม่ใช่มันล็อกพร้อมกัน
ล็อกหมดเลยเหรอ
ตัวเดียวล็อกพร้อมกัน
นึกว่า
ใช้ฝีมือหน่อยนะท่าน เห็นไม่ชัดเห็นไม่ชัด
ยังไม่เคยล็อก
ไปใช้แต่มีเนียมกดเข้าไปจับให้
ไม่เอา
มันเป็นแคมล็อกไงแน่นไหม แน่นไหมเนี่ยท่าน
นั่น
แน่นไหม
นั่น
โอเค ต้องแน่นนะฮะเดี๋ยวไปกระแทกจุดอื่นเดี๋ยวรั่วอีก เสียบ เลยท่าน สตาร์ท ใช่สีขาวเป็น
ใช่ไหม
common นะฮะ common
นี่สตาร์ท
สีแดงแดงหรือชมพูเป็นสตาร์ท สตาร์ทครับนั่นแหละนั่นแหละ หมุนให้ถูกท่าท่าน สตาร์ทนะฮะ
run
run มองไม่เห็นเต็ม โอเคเอาฝาครอบมาใส่ น็อตตัวใหม่ด้วยใหม่ทั้งชุดนะครับ
ของใหม่
ดูที่สายออกฝั่งไหน โอเค ชัดนะฮะ
ตึงอย่างเงี้ย
ตึงไหม มันตึงจัง
คอมมันเตี้ย
อ๋อคอมมันเตี้ยลง
เตี้ยลงมันก็อย่างเงี้ย
เดี๋ยวถ้าเราหมุนมาฝั่งนี้ ต้องเลื่อนมาฝั่งนี้หน่อยมั้ย ถ้าสลับด้านน่ะ นี่ท่านคลายก่อน เดี๋ยวคลายก่อน
ไฮแคปอ่ะหลุดเลย
ลองหล่นนั่นนะ ใส่นี่ก่อนใส่นี่ก่อนหายึดแคป คอมมันเตี้ยกว่าเดิมนะฮะ เกะกะช่างแมวเหลือเกิน อยู่ฝั่งจบก็ได้ พออยู่ก็ได้ท่าน ไม่ต้องอะไรแน่นมากหรอก โอเคตัวนี้ เดี๋ยวถ้าหมุนท่านี้ ไหนลองหมุนหาท่าดูนะ ได้ไหม เอียงไหนก็ได้เอียงลงมา ใส่แบบเอียงก็ได้ เอียงลงมาก็ได้ ไม่หล่นนะ
นั่น ตึก
สถานการณ์สายบังคับนะครับ เอาละ ไม่ตึงมากเกินไปนะครับ โอเค ใส่ครับ นี่เฮียเก็บไว้ครับ เป็นอะไรครับ เผื่อมันเสีย โอเค ครอบฝาเลยใช่ไหม ฝามาครอบเลยครับ
ตัวมาเข้า
เตรียมประกอบแล้ว
เตรียมใช้งาน
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วนี่ <laughs> เอาจริงแล้ว เอาหนูเอาจริงแล้วฮะ เสียบ เอียงเข้าฝั่งนี้กันป่ะ ช่างหนูเอาจริงแล้วครับรอบนี้อ๋อเดี๋ยวท่านนั่นไงลืม
ลืมห่อ ลืมห่มมัน
ลืมห่อกันความร้อนนะครับ นั่นไง เกือบพลาดแล้วช่างโน นี่ไม่งั้นรื้อบานเลย
นั่น ก็วางตรงเนี้ย
ท่าน เอาไงดีเดี๋ยว ถอดไหนง่ายกว่า ถอดสายถอดสายง่ายกว่ามั้ง ถอดซ็อกเก็ตสาย ถอดสายออกถอดสายออก ออกแล้ว อ้าวสีขาวเดี๋ยว ออกไหมสีขาวโอ้ไม่ได้ สายสีขาวติดอีก
โอ้โหพ่วงบานเลย
พ่วงบานเลย อย่างนี้ถอดหัวคอมได้ไหมครับเอาหลักคอมง่ายกว่า
ถอดคอม
พลาด <laughs> เดี๋ยวบอกอ้าว ยังเหลืออีกเลยผ้าห่ม เหลือผ้าห่มคอม <laughs> เหมือนผ้าห่มไหมเหมือนผ้าห่มที่งา แต่ก่อน แต่ต่างจังหวัดมีเยอะแต่ก่อน เดี๋ยวนี้หาไม่มีแล้วหายากแล้ว เริ่มต้นใหม่นะครับ ลืมครอบกันความร้อนนะครับ สวมไปเลยท่านมันมีหว่างออกนี่นั่นนะตรงท่อนี่ออกตรงท่อนะ ร่อง สวมเข้าไปครับ อย่างง่ายๆนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยโอเค ประมาณนี้แหละครับ ง่ายมากนะครับ
ขาว
ต่อสายโอเค คอมมอนนะครับ สตาร์ทนะครับ ใส่สตาร์ทตรงนี้ แล้วก็ run นะครับ สีเทานะครับ run ของรุ่นนี้นะครับต่อตามเดิมของเขานั่นแหละ โอเค ครอบฝาเปิดแล้วเช็คไฟทีถูกเส้นไหม ใส่ข้อปิดนะครับ
เหมือนครอบ หัน โอ้คนละแบบ
มันแล้วแต่รุ่นครับเขาบังคับมา
ปีแล้วแต่ ถูกบังคับเลย
ใช่บังคับ เขาต้องทำแหวกแนวไปครับเดี๋ยวเขาหาว่าก๊อปกันมาอีก <laughs> แต่รูขาอะไรเหมือนกันตำแหน่งเพจอาจจะเคลื่อนกัน
อืม
นั่นท่านอย่านะท่านได้รื้อมาอีกทีนั่นน่ะ อ้าวหล่น
ภาษาให้มันช่างพอดี
เอา
อ้าว
ส่ง
ไม่เอาปังจกอ่ะมันดูดอ่ะ ปังจกไงท่าน ปังจกคีบเลย
ไม่โดดไม่ขึ้น หาบางจก
เอาแล้ววะ ปังจกคีบเลยครับ
ให้อย่าไหลลงไปนะน้อง
อย่าไหลลงไปนะงานเข้าเลยนะ จะบอกให้เรียบร้อยอ้าวงานเข้าแล้วช่างหนู เขาเรียกว่าพระเอกตายตอนจบไหม
นอนไม่ได้ด้วย นอนนี่
โอเคครับ
ตั้งมาไม่อยากจะอยู่
นอนไปเลยนะครับตอนนี้ช่างหนูก็ครอบเรียบร้อยนะครับ ท่านี้นะครับบังคับ ครอบฝาเลยครับ
ต้องนอน
เสียบเข้าไปครับ ด้านนี้ข้างล่างล่างล่างยังไม่โดนโอเค ฝั่งนู้นเข้าไหมครับ เดี๋ยวช่างแมวจับเชือก ขันตัวกลางก่อน
เข้ามาฝั่งนี้
เข้าไหม ขันตัวกลางนี่ก่อนท่าน จะล็อกพัดลมไหม เราเตรียมพร้อมเลยนะครับ คนระวังยางนะครับยางอยู่นี้นะครับ ต้องใส่เข้าล็อกนะครับ เดี๋ยวด้านหลังเวลาครอบสายมันจะบี้ ยางกันสั่นสะเทือนนะครับ เวลาครอบฝา ฝาท่านฝาครอบเลย ฝั่งนี้กันใช่ไหม ฝามันครอบยึดฝั่งนี้